ประเด็นที่ผอ.หารือในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็น ในหลักการของการบริหารจัดการ ที่โรงเรียนจะต้อง เขาเรียกว่า good governance กับผู้ปกครอง คำว่า good governance คือการบริหารจัดการที่ดี ในมิติกับผู้ปกครอง เอาหมายความว่าอย่างไงครับ เราปิดเรียนไปโรงเรียนหยุดไป2 สัปดาห์ไม่มีการเรียนการสอน ในห้องเรียน กิจกรรมบางอย่าง นะกิจการบางอย่าง ที่เราเคยบริการนักเรียนอยู่เป็นปกติทุกวันก็หดหายไปแล้วก็ไม่ใช่หดหายไปเพียงแค่วันหรือ2 วัน มันหดหายไปเป็นเวลาถึง10 วันด้วยกันคือ2 สัปดาห์เต็มๆสิ่งเหล่านี้ โดยส่วนตัวของผมนะครับในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียน ก็มีหน้าที่ที่จะต้องประสานประโยชน์ ของคน2 กลุ่มก็คือ กลุ่มโรงก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือโรงเรียนกลุ่มที่2ก็คือผู้ปกครอง ผมคิดว่า โรงเรียน จึงจำเป็นที่จะต้อง บริหารจัดการให้เกิด ความเป็นธรรม นะ การบริหารจัดการที่ดี ให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวนักเรียนหรือผู้ปกครองผู้ที่มาใช้บริการ นี่คือหลักคิดของผู้อำนวยการจึงได้มีการ ประชุมปรึกษาหารือและทำความเข้าใจกับ น้องๆในวันนี้นะครับก็ มีทั้งหมดประมาณ 13-14 ประเด็นด้วยกัน ก็ ขออนุญาต เริ่มตั้งแต่ประเด็นแรกนะครับเรื่องการสอบปลายภาคแล้วก็การเปิดภาคเรียนรวมทั้งการปิดภาคเรียนภาคเรียนนี้ด้วยนะครับ ก็ อยากจะ แสดงความคิดเห็นนะครับทั้งหมดทั้ง 13-14 ประเด็นเนี่ยผอ.ขึ้นหัวข้อว่าหารือแสดงว่า อาจจะเห็นต่างได้ นะครับ คุณครูอาจจะเห็นต่างได้ถ้าคุณครูเห็นต่างหรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือจะเสนอแนะเพิ่มเติม คุณครู ใช้คีย์บอร์ดเลยครับ จะให้คุณครูณัฐพรคุณครูใหม่เนี่ยเก็บข้อมูลจากคีย์บอร์ดแล้วเดี๋ยวผอ.จะตอบ ข้อหารือนั้นๆถ้ายังตอบไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ก็จะนำข้อเสนอแนะหรือข้อหารือของเพื่อนครูไปหารือในที่ประชุมของฝ่ายบริหารนะครับแต่ถ้าอันไหนที่ผอ.สามารถจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองก็จะตอบคุณครูนะครับ ก็เริ่มที่ประเด็นแรกนะครับเรื่องการสอบปลายภาคแล้วก็การเปิดภาคเรียนการปิดภาคเรียนนะครับจริงๆตรงนั้น ผอ.ต้องการใช้คำว่าปิดภาคเรียนแต่ครูหมายไปใช้คำว่าเปิดภาคเรียนนะครับไม่เป็นไรนะครับก็เปิดภาคเรียนก็16 พฤษภาคม 64ครับแต่ว่าปิดภาคเรียนข้อที่เราจะต้องคุยกันในวันนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องสื่อสาร ให้กับนักเรียนและผู้ปกครองทราบก็คือ เมื่อเรามีการหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษถึง2 สัปดาห์เนี่ยจากกำหนดการที่เราคิดว่าเราจะเรียนวันสุดท้ายในวันที่ 10 เมษายนเนี่ย เราต้องขยับไป อันนี้คือ good governance อันนี้คือความเป็นธรรม นะครับมันเหมือนกับว่าบริการของเรามันหดหายไปเราก็ต้องขยาย นะครับเพราะฉะนั้นการสอบปลายภาคของนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .5 และม .1 ม .2 ก็คือยกเว้นป .6 กับม .3 นะครับผอ.ตั้งเป้าว่าจะสอบหลังสงกรานต์ ก็แปลว่า เราจะเรียนไปชนสงกรานต์เลยครับ เรียนไปชนสงกรานต์เลยแล้วก็หยุดสงกรานต์ 2-3 วันตาม วัฒนธรรมไทยแล้วพอเปิดมาก็สอบ final เลยคือสอบปลายภาคเรียน นะครับสอบปลายภาคเรียนที่2ของปี 263 นั่นแสดงว่าเราจะสอบปลายภาคเรียนของนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .5 ม .1 และม .2 หลังสงกรานต์ ทีนี้สำหรับป .6 และม .3 เนี่ย เราขยับไม่ได้ถามว่าทำไมเราขยับไม่ได้เพราะมันจะเกี่ยวพันกับการไปเรียนต่อของเด็กเรื่องการจบหลักสูตรที่จะต้องเด็กจะต้องมาขอรบอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ในระดับป .6 และม .3 เราจึงจะจัดให้มีการสอบที่ใกล้เคียงกับตารางสอบของโรงเรียนในสังกัดสพฐ นี่คือประเด็นที่1นะครับที่อยากจะทำความเข้าใจ กับเพื่อนครูนะครับส่วนการเปิดภาคเรียน ที่1ของปีการศึกษา 264 ก็ วันที่ 17 วันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมก็เปิดเรียนก็ถือเป็นการเปิดเรียน